สวัสดีครับเช้านี้เรามาเดินตลาดเช้านะครับของอุทัย อยู่ตรงตลาดเทศบาลสองนะครับ ก็คือตรงริมน้ำแล้วเดี๋ยวเราจะมี ตักบาตรตอนเช้ากันด้วยนะครับ เนี่ยก็จะเป็นตลาดของสด เนี่ยปลาผลไม้ข้าวมีทุกอย่างเหมือนเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตยามเช้าของชาวอุทัยตอนนี้หกโมงนิดๆนะครับ คนยังไม่เยอะมากแต่พ่อค้าแม่ค้านี่จัดของกันเต็มพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาน่าจะมากันตั้งแต่ตีห้า หนมครกหนมครก ปลาย่างนะครับ ทีนี้ขายโจ๊ก ฝั่งนี้ปลาแม่น้ำตัวแบบข้าวเกรียบว่าวนี่ก๋วยจั๊บครับก๋วยจั๊บ ยี่สิบบาท ถูกมากทางร้านเก้าบาท ปกติจะมีพระมารับบาตรในตลาดด้วยนะครับแต่ว่าเขาบอกวันนี้วันพระก็เลยมีแต่ทางน้ำอย่างเดียว
ประมาณเจ็ดโมง
เจ็ดโมงตอนนี้เราก็
ต้อง
เดินวนพาดูตลาด อันนี้เป็นขนมนี่ฝั่งที่ปลาแดดเดียวทอดแล้วนะครับนี่หมูสะเต๊ะไส้อั่ว นี่ฝั่งนี้ข้าวแกง นี่หมูปิ้งไม้ห้าบาทปลาแหนม ถุงสิบบาท นี่แบบไม่ไม่มีไส้นะครับชิ้นละห้าบาท อืม ข้าวเหนียวนึ่งแล้วก็เอามาทุบๆๆๆแล้วก็คลุกงา แบบไม่มีไส้ก็จะจืดๆไปหน่อยครับ อันนี้แบบมีไส้นะเป็นชิ้นกลมๆ ชิ้นละห้าบาทเหมือนกัน อืม อืม
โอ้ดูดี
แบบมีไส้อร่อย แบบมีไส้มันจะหวานๆหน่อยเป็นมะพร้าวอืม หมูปิ้งเจ๊เกียวนะครับอยู่ในตลาดเลยขายไม้ละห้าบาทนะ วันนี้ช่วงวันหยุดเขาบอกขายได้เกิน สามพัน ไม้แล้วนะครับโหสุดยอด หมูปิ้งตอนเช้าครับตลาดอุทัยร้านเจ๊เกียวไม้ละห้าบาท
เจ๊อะเริ่มปิ้งแต่ตีหนึ่งครึ่ง
อืมมาตั้งร้านตั้งแต่ตีหนึ่งครึ่งครับ
ตลาดเปิดตีสาม
ตลาดเริ่มขาย ตีสาม
ถึงเก้าโมง
เก้าโมงก็เริ่มวายแล้วครับ อืมเข้มข้นมากอร่อยอ่ะ
ซื้ออีกเปล่าเผื่อขับรถ
อร่อย ไม้ห้าบาท ตักบาตรยามเช้า ริมแม่น้ำสะแกกรังอุทัยธานีนะครับนี่นะพี่สองคนนี้ก็เป็นจิตอาสานะครับคอยถ่ายรูปให้เอ ดีนะครับ เนี่ยเป็นอาจารย์เกษียณอายุแล้วนะครับ น่าชื่นชมนะครับอย่างนี้ดูนะฮะ คอยจัดระเบียบแต่ละคนแต่ละคนที่จะมาใส่บาตรนะครับ
ค่ะน้องน้อยนั่งอยู่ขวามือเลยค่ะคุณแม่บังค่ะ
นี่ อาจารย์ก็ถ่ายตึ๊ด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  พระท่านก็จะล่องเรือมาที่นี่ทุกวันนะครับใครที่จะมาตักบาตรยามเช้าไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้โมเมนต์นี้นะครับทุกวันประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับ พระท่านจะมารับบาตรตรงนี้ทุกวัน ก็เป็นเหมือนโปรโมทการท่องเที่ยวอุทัยด้วยครับเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ ของอุทัยธานีนะครับ หลังตักบาตรคนสุดท้ายนะครับพระท่านเขาจะรอให้พรตะกี้แถวยาวขนาดไหนนะครับเขาจะให้พรหลังคนตักบาตรคนสุดท้ายแล้วนี่คนก็รอรับพรกันอยู่นะครับ
เดี๋ยวถ้าดูจากเฟซบุ๊กอุทัยธานีพี่เขานะคะไปใส่ด้วยกันได้เลยค่ะ
เนี่ยพระท่านก็จะมีไมค์นะครับรอรับพรได้เลยครับ
ญาติโยมผู้มีจิตเป็นกุศลตักบาตรตอนเช้ากรวดน้ำรับพรพร้อมกันนะ ยะถาวาลิวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนลโสยถามณิโช ติละโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตด้วยอำนาจพระพุทธเจ้าทั้งปวงขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
ขอเชิญกราบพระพร้อมกันค่ะ
ล่องเรือแม่น้ำสแกกรังนะครับ ก็มาขึ้นเรือตรงที่เราใส่บาตรได้เลยนะครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งชั่วโมงนี่คือแบบไม่ได้แวะจุดไหนเลย แต่เรือบางที่เห็นเขามีแวะร้านปลาย่าง ร้านปลาส้มปลาย่างนะครับ แต่ของเราไม่แวะเลยก็ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ ค่าบริการคนละห้าสิบบาท จะจอยกับคนอื่นก็ได้หรืออะไรเงี้ย แต่กี้ผมก็จอยกับคนอื่นนะครับ
แต่ว่าถ้าจะให้ดีอ่ะก็โทรจอง
อ่า โทรจองก่อน เบอร์
ศูนย์เก้าสี่ หกสามสอง หกหกหกหนึ่ง ชื่อพี่ยุทธ
อ่า ก็ ใครมาก็จองไว้ก่อนก็จะดีนะครับ ปลอดภัยดี เนี่ยแล้วสองฝั่งเนี่ยก็เป็น ชุมชนลุ่ม แม่น้ำสแกกรังนะครับ เขาจะแบ่งเป็นหลายชุมชนมาก และทุกบ้านที่ลอยๆอยู่ในน้ำเนี่ยเขามีทะเบียนบ้านหมดเลยนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็มี วัดอุโปสถารามนะครับ หรือว่าชาวบ้านเขาเรียกว่าวัดโบสถ์มโนรมนะครับ หรือสั้นๆกว่านั้นอีกก็คือวัดโบสถ์นะครับ คือก่อสร้างมาประมาณ ตั้งแต่สองสามสองสี่ใช่ไหม
ใช่
อ่าฮะ แล้วก็รัชกาลที่ห้าเคยเสด็จประพาสที่นี่ด้วยนะครับ ก็คือ ล่องมาทางเรือนะครับล่องมาแวะที่นี่ ชาวบ้านก็ให้การต้อนรับที่นี่ เขาบอกว่าสถาปัตยกรรมภายในโบสถ์จะสวยงามมาก เดี๋ยวเรามีโอกาสเราแวะเข้าไปดูหน่อยหนึ่ง อ่าภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ